สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำจิ้มสุกี้หรือน้ำจิ้มหมูกระทะสูตรโคราชกันนะคะ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยคนโคราชไว้ด้วยนะคะ เราก็ดูสูตรเขามาอีกทีเหมือนกัน
แต่จะบอกว่าสูตรนี้อร่อยมาก ลงตัวทำง่ายไว
ขั้นแรกก็คั่วงาขาวให้สุกก่อนนะคะพริกเขียวแดงกระเทียมลงไปเท่าๆกันเลยค่ะ
ใส่ ตามค่ะ
ด้วยงาที่เราคั่วนะคะ เยอะตามด้วยน้ำกระเทียมดองค่ะ
ตามเยอะเลย
แล้วถ้ามีเนื้อกระเทียมดองด้วยนะคะ
ค่ะ
ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือรสดีน้ำตาลลงไปนะคะ
จ้ะ
ปิดฝาแล้วก็ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันค่ะลืมบอกนะคะว่าใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวปั่นไม่ได้ แต่ถ้าเครื่องเพื่อนๆบ้านไหนปั่นได้โดยไม่ต้องใส่น้ำเปล่าก็ปั่นเลยนะคะ แต่ของเราต้องใส่น้ำนิดนึงออกมาแล้วก็เติมด้วยน้ำจิ้มไก่นะคะ
เท
น้ำจิ้มไก่ของเรานะคะ ที่บ้านเราสูตรเนี้ยอร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมสุดๆพอประมาณนะคะ
ใส่ลงไป
พอให้ท่วมแล้วก็บีบมะนาวลงไปนิดนึงค่ะเชื่อไหมคะว่าเสร็จแล้วแค่นี้เองค่ะ
เพื่อนๆเชื่อ
ทำแป๊บเดียวแล้วก็กินได้เลย ไม่ต้องมานั่งเคี่ยวให้ยุ่งยากนะคะ
หลังจากนั้น
เราก็หั่นผักชีใส่เข้าไปนะคะ เพิ่มความหอมให้น้ำจิ้มของเราค่ะจิ้มสูตรโคราชที่เราฟังแล้วดูคลิปมานะคะ
น้ำ
จะออกหวานนำนิดหน่อยแล้วก็เปรี้ยวนิดๆน้ำจะใสๆแบบนี้นะคะ
เค็ม
เพื่อนๆไปทำตามกันได้เลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวัง